สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกระเป๋าของ Alpine ตัวนี้เป็นกระเป๋าแท้เลยนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะได้มาก็มือไม้สั่นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสาย Enduro จะรู้ดีนะครับว่ากระเป๋านะครับพวกนี้เป็นกระเป๋าที่เรียกว่าสำคัญกับการพกพาสิ่งของแล้วก็ใช้ดีมากๆนะครับ กระเป๋านะครับของ Alpine ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของแท้มันเป็นยังไง อันนี้คือที่ผมถืออยู่คือของแท้เลยนะนะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ผมก็เลยสานฝันให้กับตัวเองหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นรุ่นพี่หลายคนใช้แล้วเขาบอกว่ามันใช้ดีมากๆ แล้วก็ทนมากๆนะครับผมเองก็เลย ได้ช่วงนะครับ ในตอนจัดโปรก็เลยจัดมาเลยนะครับ นี่นี่คือหน้าตานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ให้ดูนะครับว่าของแท้มันเป็นลักษณะแบบไหนอ่ะอันนี้ก็คือป้ายโลโก้นะครับป้ายโลโก้จะเป็นลักษณะตัวหนังสือ ปั๊มด้วยนะแลนแลแบบเออ มีมีรอยขูดอันนี้คือสติกเกอร์นะครับ ก็จะมีนี่ป้ายโลโก้ต่างๆนะครับ หน้าตานะครับสายรัดดูแบบ มั่นคงแน่นหนามากๆนะครับ ผมเห็นมีงานสำเนาด้วยนะ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าชิ้นงานจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมีโอกาสงวดหน้าผมจะลองมารีวิวเปรียบเทียบกันดู แต่ว่าคืองานแท้ดูได้เลยสายลงสายรัด อ่ะคือรัดดีมากเนี่ยมือยังดำอยู่เลยตื่นเต้นนะครับ ได้ของใหม่ก็เลยอยากจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูก่อนนะนี่ครับก็คือกระเป๋าจะเป็นในลักษณะของการปรับด้านข้างตัวนี้ได้นะครับ ในด้านส่วนของกระเป๋านะครับ มีทั้งหมดเดี๋ยวผมนับดูก่อนนะ อันนี้ด้านหน้าหนึ่งกระเป๋าใหญ่หนึ่งไอ้สอง ด้านข้างสามอันนี้อีกสี่ มีอีกไหนอีกไหม มีสี่ มีซุกไหมอ่ามีซุกอีกเป็นห้านะครับ มีทั้งหมดห้าช่องด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนนะครับ ว่าแต่ละช่องลักษณะเขาจะมีการซีลกันน้ำไหมนะครับ ผ้าด้านในผ้าในเป็นผ้าร่มนะครับ แน่นอนนะครับ ก็กันน้ำได้นะครับ เป็นผ้าร่มนะช่องนี้นะครับ หลักๆแล้วก็พวกช่องเล็กๆต่างๆ มันเอาไว้ใส่กุญแจใส่น็อตอะไรเอาไว้สำรองนะครับ จะดีมากๆนะครับ นี่ตัวกระเป๋าใบใหญ่ อ๋อกระเป๋าใบใหญ่นะครับ เปิดมาโอ้โหกว้างขวางมากๆนะครับเขาก็จะมีช่องนี่ช่องให้แยก เออช่องให้แยกของต่างๆนะครับ มีช่องให้แยกนี่ของแท้มันจะปั๊มนะครับโลโก้ มองไม่ทราบว่ามองเห็นไหมมันจะปั๊มโลโก้ตามเนื้อผ้าเลยครับ ปั๊มโลโก้ตามเนื้อผ้าเลย นี่นี่ด้านในด้านในนะครับกว้างๆเลยอ่ะ ยีด ด้านในโคตรกว้าง กว้างมากดูดิ ใส่อันนี้คือเหมือนใส่ขวดน้ำได้ขวด ใส่ขวดน้ำเนี่ยขวางเงี้ยได้ขวดสองขวดเลยเนี่ย สบายสบายอย่างนี้เรา เหมาะสำหรับเอาไว้ออกทริปเที่ยวได้แล้ว นี่อันนี้ด้านข้างไอตัวไอด้านในที่เป็นตัว support เขาว่าเนี่ยตัวนี้ดีมากๆนะครับ มันไม่คือถ้ากระเป๋าทั่วไปมันจะไม่มีนวมกระแทกแบบนี้แต่ว่าของ Alpine ตัวนี้คือมีนวมมากนี่นวมอันนี้ก็นวมนะนี่อันนี้ก็เป็นนวม นี่อันนี้คือช่วยการกระแทกได้ดี โอเคถือว่า เอ่ สวยงาม กว่าที่คิดไว้เยอะนะครับ ก็เหมาะสำหรับสาย Enduro สายขี่ทริปนะครับ เพราะว่ากระเป๋าพวกนี้ก็มีความสำคัญกับเราเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้ใส่มือถือใส่ของเล็กต่างๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเคลื่อนย้ายง่าย พอ เราก็หมุนหมุนเนาะหมุนรอบรอบหมุนรอบมานี่ไว้อยู่ข้างหน้าอ่าพอเราเสร็จปุ๊บก็หมุนกลับมาข้างหลังมันแลสะดวกสบายกว่านะครับ ก็ใครสนใจก็ลองดูนะครับ ก็ผมมี อ่าผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของอาพายเหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ